นะครับทำเสร็จไม่เสร็จก็ว่าไปตามกระบวนการนะครับ ก็พิจารณาทีหลัง ที่กกต.ประกาศผลการเลือกตั้งได้ นะครับ ระยะเวลาในการทำสำนวนการสืบสวนไต่สวนเนี่ยนับจากวันที่ผม สั่งรับไว้ดำเนินการเนี่ยนะครับ ก็จะมีระยะเวลาที่จังหวัดเนี่ยไม่เกินห้าสิบวัน นะครับ แต่ว่าถ้าห้าสิบวันแล้วเนี่ยยังไม่เสร็จสิ้นเนี่ยเนื่องด้วย สภาวะที่เราไม่สามารถสอบพยานได้ เช่นมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดนะฮะหรือว่ามีพยานหลักฐานเป็นจำนวนมากเนี่ยนะครับ เราก็สามารถที่จะขยายระยะเวลาไปยังคณะกรรมการการเลือกตั้งเพื่อให้อนุมัติได้อีกสองครั้งครั้งละไม่เกินสิบห้าวันนะครับเสร็จก็ไม่เกินแปดสิบวัน แต่สำนวนคดีส่วนใหญ่เนี่ยเราจะทำเสร็จสิ้นภายในห้าสิบวันครับ
ความเป็นธรรมด้วยครับ
ก็ต้องต้องแก้นะต้องแก้ไปตามข้อกล่าวหาก็มีพยานมี พยานเจ้าของคนที่เป็นคนที่ถวาย แล้วก็พระคุณเจ้าที่ ที่ติดอยู่ในรูปด้วยท่านก็บอกว่าท่านจะ ให้การตามความเป็นจริงนะเพราะว่ามันไม่ใช่ของเราจริง ก็ไม่เชื่อก็ไม่ว่าไงต้องถามพระคุณเจ้าดู ว่าเป็นใคร
อยากเรียก
เขาคงต้องต้องต้องเสียสิทธิ์นะ ถ้าเสียสิทธิ์นี้เขาสามารถฟ้อง หนึ่งแปดได้ต้องปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่รู้ระเบียบของกกต ว่าฟ้องได้แจ้งความดำเนินคดีได้ว่าเขาเสียสิทธิ์ในการรับรองแล้วก็ถูกถอดถอนจากเหตุการณ์ซึ่งต้องสอบถามดีๆก่อนว่า เรากระทำหรือเปล่าเราเป็นผู้กระทำไหม ไม่ใช่ว่า เห็นภาพเห็นอะไรแล้วไปลงเราไปฟ้องเพราะถ้าฟ้องแล้วเขาไม่มีไม่ไม่มีความผิดเนี่ยเขาก็สามารถใช้การแก้ต่างโดย มาตราหนึ่งแปดเป็นการให้ร้าย สามารถฟ้องร้องเรียนทางกกต.ก็ได้แจ้งความดำเนินคดีก็ได้ต้องปรึกษาทางทนายและผู้ที่รู้เรื่องระเบียบกกต.ทางสมาชิกที่เสียสิทธิ์นั้นน่าจะน่าจะร้องด้วยในตัวผมเองมันมันไม่ได้เสียสิทธิ์ แต่ว่าจะมีผลเป็น เป็นใบเหลืองใบแดงก็ได้ เพราะว่าถ้าเป็นผู้กระทำมันก็ก่อเกิดให้กันเป็นผลได้ แต่ถ้า มันพาดพิงหรือเกิดข้อเสียหายทำให้เสียหายหรือทำให้ ให้เราต้อง ต้องประเด็นนะ เราก็สามารถปรึกษา นักกฎหมายดำเนินการตามระเบียบ